วันนี้ได้มารับสมาชิก ชมรมเก่งและดีมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทธอุทยาน วันนี้เพื่อที่จะมาทำความสะอาดกันที่ศูนย์ เพราะว่า วันอังคารก็จะมีเด็กและเยาวชนเข้ามาอบรม มาปฏิบัติธรรมอีกรุ่นหนึ่ง และวันนี้ พระอาจารย์เองอาตมาเองก็ได้ซื้อ ปลาหมึกแล้วก็หมูมาให้เด็ก เพราะว่า เด็กนั้นมีถึงวันเกิดของตัวเองก็ครับว่าครบรอบ วันเกิดพอดีเพื่อสร้างกำลังใจ คนนี้คือเจ้าของวันเกิดนี่เป็นเจ้าของวันเกิด นี่แหละเขาก็ช่วยกันก่อไฟแล้วก็ทำหน้าที่กัน ดูแลกันปิ้ง นี่คนนี้ก็คือหลูเงินนะ เขาชื่อว่าหลูเงินเป็นหัวหน้านะเป็นเจ้าของวันเกิดซึ่งอายุ ดีครับวันนี้มาทำอะไรกันนะ
ครบ
ล้างห้องน้ำ
16 15 ปีพอดี
ทำความสะอาดค่ะ
ภารกิจประจำเลยใช่ไหม ไม่เคยไปนอกเหนือจากนี้เลย
ค่ะ
ฮะทำไมต้องล้างห้องน้ำเพราะอะไร
เพราะ ห้องน้ำสกปรก
และน้องๆก็เขียน อวยพรวันเกิด แล้วก็มีน้องอนุบาลมาด้วย2 คน ก็มาช่วยกันทำความสะอาด และแต่ความสามารถ ทุกคนได้มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน เขาจะได้ทำกิจกรรมได้รักกันเป็นหมู่คณะ นะตอนนี้พี่หลูเงินก็กำลังทำหน้าที่แบ่งขนมให้น้องๆ
ความสุขมากๆค่ะ
และขอบคุณเจ้าภาพ
ที่ให้ขนมพวกหนูๆ เป็นเด็กดีกันทุกคน
เป่า อ้าวตบมือหน่อย อ้าวแจกเค้ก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 
อะไรเนี่ย
แจกเค้กตัดเค้กนะแจกเค้กนะ ไปคนละชิ้นเค้กแจกเค้กก่อนนี่ตอนนี้เค้กของเรา โอ้โหไม่ครบผมก็แบ่งเอาดิไม่เป็นไรล่ะ นี่เป็นเค้กนะเป็นเค้กวันเกิดนะของลูกศิษย์ ซึ่งเป็นหัวหน้าชั้นหัวหน้าใหญ่เป็นผู้นำน้องๆนะได้ทำความดี นะศูนย์พุทธอุทยาน นะทำวันไม่ได้ว่าปี2 ปีนะทำอย่างต่ำก็3 ปีแล้วที่รู้จักกันมานะเห็นว่าสร้างกำลังใจและปีนี้เขาก็ จะได้เลื่อนชั้นอีก แล้วเขาก็ได้ร่วมกินอาหารด้วยกันและสิ่งที่สำคัญ ก็ได้ชม ระบบ AV ซึ่งเป็นการถ่ายทอดผ่านอารมณ์ นะ แต่เราก็มาทำความสะอาดและทำภารกิจกันต่อ เพื่อจะได้ถึง แล้วก็มีไอติมเพราะว่าไอติมเหลือจากงานอบรมครั้งที่แล้วยังเหลืออยู่ก็เลยมาแบ่งให้เด็กๆกิน และภารกิจที่ออกกำลังกายก็คือแพมันต้องเอาลงออกไปเพราะว่าคนเดียวไม่ไหว ก็ช่วยกันไถเข้าไปเด็กๆเล็กๆพลังตัวเล็กแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าแพมันเกยตื้นมาก ก็เลยไม่สามารถเอาลงได้ก็เลยได้ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็เป็นภารกิจนะของ แก๊งเด็กดีเด็กๆที่เขา เข้ามาเป็น ช่วยเหลืองานวัดมาตลอดซึ่งไม่เรียกร้องอะไรเลย แล้วแต่พระอาจารย์เป็นผู้ดูแลแล้วก็จะจัดสิ่งที่เหมาะสมให้กับ ลูกๆหลานๆคนเหล่านี้ และสิ่งสำคัญก็คือเด็กบางคนไม่ได้ออกไปไหนเลย นะอาตมาหรือพระอาจารย์ก็พาลูกๆไปออกกำลังกายทำกิจกรรมสนุกสนานกันที่บางที เด็กก็จะอยู่กับบ้านนะไม่ได้ไปไหนนะก็เลยพาออกไป เขาก็มีความสุขอันดับหนึ่งและดูแล้วเขาก็เบิกบานกัน นะที่ว่าบรรยากาศที่เราอยู่บรรยากาศมันดีอยู่แล้วมันติดอ่างเก็บน้ำมันก็เลยดูดีนะมันก็เลยดูลักษณะดีหน่อยนึงนี่แหละ แล้วก็พาเด็กๆไป นันทนาการทำให้เขา จะได้สดชื่นบางทีเด็กๆเขาไม่ได้ออกไปไหนก็ต้องอยู่ ที่บ้านช่วงเสาร์อาทิตย์มีโอกาส ก็พาลูกๆไปเพื่อให้เขาเบิกบาน เป็นสร้างกำลังใจให้กับเด็กๆต่อไป